ย่างออกมาเช้านี้ บรรยากาศแม่พี่น้องมันเช้าแล้วพี่น้องสิสองโมงแล้วล่ะค่ะ ป๊าด ยายว่าก็ลืมออกมาเบิ่งเนาะ ข้าเฮ็ดเวียกอยู่ในเรือนอยู่ เห็นอัน หมอกหนาวลายลายอยู่พี่น้องเพิ่นดู ตะเว็นก็ขึ้นสูงแล้วพี่น้อง เฮ็ดเวียกบ้านในเรือนแล้วย่างออกมาแม่เบิดบรรยากาศ บรรยากาศภูน้อยค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ เปิดแสงสีไฟเดี๋ยวขึ้นไปเต็มเลยพี่น้องงามงามเมื่อคืนนี้เนาะ อืม เพราะว่าวันศุกร์สุดสัปดาห์ได้สิมีรายการเนาะบ่ส่งพี่น้องเนาะ รายการเข้าดาวเข้าหยังเพราะว่ายามหนาวเด้อค่ะ ขึ้นไปเทิงภูน้อยนี่งามงามเด้อพี่น้องมีดอกไม้ดอกหยังประดับประดาโอ้หลายอย่างค่ะ ยามมื้อคืนอันเสาร์อาทิตย์ก็มีวงดนตรีขึ้นไปค่ะเดี๋ยวนี้ เพิ่น ซุปีก็บ่เฮ็ดค่ะปีนี้เพิ่นเฮ็ดค่ะคนก็มาท่องเที่ยวหลายหลายค่ะ เพราะว่าเห็นคนมาถามทางเนี่ยเนาะค่ะเนาะอย่าว่ายืนยืนอยู่บ้านนี่ ทางภูน้อยไปไสครับยามยามมื้อแลงข้าวแลงนะคะเนาะเพิ่นมาถาม ภูน้อยไปไสครับก็สิทางไกลยายก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่า เพิ่นอยู่ทางใดเนาะ ขึ้นไปภูน้อยไปแคมปิ้งกางเต็นท์นอนบรรยากาศโอ้ยเย็นดีตัวพี่น้องบรรยากาศภูน้อย อืม ยามมื้อแลงก็จะ แต่มื้อแลงยายบาสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นเปิดไฟงามงามเป็นแสงเต็มสายภูเด้อค่ะ สายภูสนสนนี่ค่ะ อ่า หลังบ้านหลังคาเนี่ยครับเพราะว่ามีต้นไม้นี่บังเนาะเนาะค่ะเนาะ คันว่ามีต้นมะม่วงบังนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันงามคักนี่ เราต้องย่างออกไปอ่า ท้ายถนนพุ่นค่ะ ค่อยสิเห็น ยามมื้อคืนนะคะสิเห็นภูน้อยเบิดเลยค่ะ เพิ่นก็สิเปิดไฟโอ้ยสว่างไสวเต็มภูเลยเด้อพี่น้อง อืมตั้งแต่หม้องภูเอ็นแอนจนสุดพี่ละค่ะพี่น้องสุดอ่า อ่าภูเอ็นแอนนะคะ ภูภูเอ็นแอนมื้อนี้ค่ะย้ายมาย้ายมาจนสุดพี่ละค่ะสุดพี่ละ สุดหม้องจุดชมวิวจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ บรรยากาศข้างบ้าน <coughs> ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะบรรยากาศข้างบ้าน ทางนี้ก็แม่นหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้านก็มีสปอตไลท์ ยามมื้อคืนก็หุ่งตึงมานี่ค่ะยามมื้อคืนนี่หุ่ง หุ่งไปเบิดค่ะนี่ ทางนั้นก็มีแสงไฟส่องมาอีกค่ะ ข้างบ้านก็มี แผงโซลาร์เซลล์อีกค่ะพี่น้องยามยามมื้อคืนไปยามเว็นพี่น้องปานเดือนหงายยามมื้อคืน นี่หลอดไฟนี่ก็เปิดอีกพี่น้องหลอดไฟอยู่ เห็นมันเนาะหลอดไฟขาวๆนี่มันบังเนาะค่ะเนาะนี่ นี่ยายว่าใส่เสาไว้หลอดไฟขาวๆนี่ค่ะนี่ดอกนี่ค่ะ นี่ล่ะ ยามคืนก็สิหุ่งอึ้งตึงเลยล่ะค่ะโว้ย ก็พากันมาอัน กี้ข้าวจี่ กี้ข้าวจี่ดังไฟอยู่นี่ล่ะค่ะพาลูกพาหลานกี้ข้าวจี่ ยามมื้อคืน บรรยากาศหน้าบ้านยามเช้าค่ะ นี่ก็รถ รถลูกเขยไปเฮ็ดงานค่ะนี่ก็ได้ อืม ป่าอ้อยตะบุญปลูกไว้ในเรือนพร้อมแล้วเฮ็ดปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์ค่ะ อืม ซาเล้งประจำตำแหน่งแล้วค่ะ <coughs> ทางหน้าบ้านนี่ยายก็ปลูกบักหุ่ง ปลูกบักหุ่งก็ผักข้างอาญานี่แหละค่ะ อัน ผักกะแยงกินดูหลายพี่น้องโพงนำก็บ่ทัน กินดูหลาย อันนี้ก็บักพริกบ่ทันได้ย้ายอยู่พี่น้องนี่บักพริกพุ่นน่ะ ได้หลายต้นอยู่เดะนี่ บักหุ่งบ่เกิดเลยค่ะสิได้ สิได้เฮ็ดพันธุ์ใหม่ โอ้อ้อยก็กำลังโป่งพี่น้องพุ่นน่ะโป่งขึ้นหลายพุ่นน่ะ อ้อยพันธุ์อิ้วไข่ค่ะพี่น้องอ้อยอ้อยพันธุ์อิ้วไข่ อันนี้ก็ ผักกาดส้มค่ะพี่น้องนี่ได้บาดประมาณเหน็บใบเนาะ กำลังงามนะ ผักกาดส้มบ่ทันได้ ใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่พี่น้องนี่กำลังบ่งเนาะให้มันขึ้นจักหน่อยยายบาก็สิ หาฝุ่นหาหยังมาใส่ อันนี้ก็พันธุ์บักหุ่งเตี้ยค่ะพี่น้องบักหุ่งเตี้ย อันเพิ่นว่าบักหุ่งพันธุ์อันอันเตี้ยพันธุ์แขกดำบ้าซื้อมาเนาะเพิ่นว่าเนาะยายว่าก็เว้านำเพิ่น แล้วใหญ่มาจักมันสิเป็นพันธุ์ใดก็บ่รู้เนาะบักหุ่งเนาะ ต้นข่าก็กำลังงามพี่น้องถืกน้ำเด้มันใกล้น้ำ นี่ก็ต้นอะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดพันธุ์ยาวค่ะ อันนี้แม่น อะโวคาโดพันธุ์ปุ่มๆค่ะนี่เนื้อกลมๆค่ะนี่พันธุ์เนื้อกลมๆ ก็ต้นมะถั่วแห่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังสิเป็นหมากพี่น้องมะถั่วแห่ก็ได้ แต่ว่าบ่มีแขวยำดอก <laughs> แขวไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีแขวยำดอกพุ่นน่ะ ข่าอยู่ใกล้น้ำก็งามพี่น้องพุ่นน่ะ ผักก็กำลังงามค่ะ อืมผักก็ได้เนาะ ขึ้นนี่ซบๆเลยท่อนั่นสิหามาปุ๋ยอยู่ค่ะท่อนั่นก็ได้นี่ อืม กึ่งท่อมาบ่แม่นกึ่งดอกค่ะแต่บุญเราใส่ซาเล้งมามื้อนั้นเนาะ เราซาเล้งขนมาขนมาแหมโอ้ยเราเฮ็ดง่ายง่าย อันนี้ก็ต้นมะม่วงเบาค่ะจักหน่อยก็สิเป็นหน่วยแล้วเด้ค่ะนี่มะม่วงเบานี่ค่ะ ดกเป็นตาหน่ายพี่น้องคันได้เป็น ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ คงเตี้ย อันนี้พริกยังบ่ทันได้ นั่นอยู่ค่ะบักพริกยังบ่ทันได้บ่งใหม่อยู่ค่ะเดี๋ยวสิเอาออกใส่กระถางน้อยค่ะบักพริก พันธุ์อ้อยตาบุญกำลังงามพี่น้อง บักพริก สิได้ใหญ่อยู่ค่ะเนี่ยบักพริกงามงาม